สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาท่านมาอยู่ที่กรรณสูตร ริเวอร์วิวกันค่ะ โครงการที่ดินแบ่งขายนะคะที่อยู่ในโครงการกรรณสูตรนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลวัดสำโรงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ และเรานะคะจะพาท่านไปดูที่ดินหนึ่งแปลงที่สวยนะคะทำเลดีค่ะ ตรงนี้เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าแปลง แอล ศูนย์ เก้า นะคะ หน้าแปลงก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็ได้รับ ไอความเย็นค่ะ จากลมที่พัดน้ำนะคะ เข้ามาสู่ด้านหน้าแปลงนะคะ บรรยากาศของโครงการกรรณสูตร ริเวอร์วิว ค่ะ ที่ดินทุกแปลงติดถนนคอนกรีตนะคะ มีน้ำมีไฟนะคะ มีท่อระบายน้ำครบนะคะสำหรับท่านที่ต้องการหาที่ดินนะคะ ปลูกสร้างบ้านพักอาศัยหรือว่าบ้านพักตากอากาศนะคะ แปลงนี้ก็ เป็นแปลงที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ โครงการกรรณสูตรของเรานะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ มีลำสำหรับ ขึ้นลงเรือนะคะ ที่จะออกไปแม่น้ำท่าจีนได้นะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ ที่ดินนะคะ แปลง แอล ศูนย์ เก้า นะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงค่ะ เหมาะควรค่าแก่การจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ขนาดที่ดินก็ไม่ใหญ่มากค่ะ พอเหมาะพอควรอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า ตารางวานะคะ ที่ดินของเราก็ปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านที่ซื้อไปนะคะ ก็สามารถสร้างบ้านพักอาศัยได้เลยนะคะ ด้านหลังก็ ไม่ติดใครค่ะ ด้านข้างก็ไม่ติดนะคะ ตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ ร่มรื่นค่ะ โครงการนี้มีต้นมะฮอกกานีนะคะ เรียงรายหรือทั้งโครงการเลย และอีกอย่างนะคะ แปลง แอล ศูนย์ เก้า นะคะ อยู่ใกล้กับปากทางนะคะ ทางเข้าออกโครงการกรรณสูตรนะคะ เพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่ดินที่เราพาชมในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านสนใจนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ติดต่อชุติมา แล้วโทรมานะคะ